ว้าวของดีไซน์อะไรคะบิงซูสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อ นี่ รับค่ะ
นี่หมูชีสนะคะ
แม่กุ้งทำหมูชีส สวัสดีค่ะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะเนี่ย
เรียวตะชาบู
เรียวตาชาบู วันนี้มากินชาบูกันนะคะทุกคนนี่เลย อันนี้มาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างอะไร meatball สลัดไข่ผำ <laughs> ดีไซน์ลองไหม ถ่ายรูป and check in รับฟรีชุดหมูย่างเกาหลี อ๋อ อันนี้เป็นโปรโมชั่นมีบิงซูหมีเด้งด้วย ดีไซน์ ดีไซน์ บิงซูหมีเด้ง น้ำปังชาไทย
นี่ดูหมูเด้ง
<laughs> หมีเด้งหมีเด้ง <laughs> แล้วอะ อะไรนะ
เป็นฝ่าย
มีเป็นไฟรายสั่งอาหารเลยค่ะ นี่สแกนแล้วก็สั่งอาหารในนั้น
ได้แค่นี้เองเหรอ
เพิ่มไม่ได้เหรอ ตรงเครื่องหมายบวกไง
ไม่รู้แต่ว่าในจานได้แค่นี้
ใช่ เอามาสักสองก่อนพอ
หรือว่ามันไปตักเองได้
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อ มีมุมตรงนู้นไปตักเองได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ถ้ามันมีให้สั่งตรงนี้ก็คงต้องสั่งตรงนี้ คงไม่มีตรงนู้นเป็นผักมั้ง สั่งตรงนี้ก่อนไป เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
เอามาหนึ่งหรือสอง
เอาหนึ่งก่อนก็ได้ อะไรนะ แม่สั่งเป็นซุปน้ำดำกับซุปต้มยำมานะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้พ่อป๋องกลับไปที่รถนะ ไปเอาเสื้อแขนยาวให้ดีไซน์ <laughs> ดีไซน์กลัวหนาว หนาวใช่ไหมแอร์เย็นใช่ไหม
ในนี้ไม่หนาวแต่ข้างนอกหนาว
อ่ะ อ๋อใช่
แต่ว่าหนาวอยู่
อ่ะสั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ว้าว เมนูมีเยอะเลยดีไซน์แล้วก็มีบิงซูให้เลือกด้วยนี่ บิงซูแล้วก็ไอศครีม แล้วก็เครื่องดื่มจะเป็นแบบ refill 39 บาทนี่ไอติม เวไอติมก็มีหลายรสอยู่นะดีไซน์
ใช่
ว้าวโอเคอะแม่สั่งเบื้องต้นแม่สั่งหมูมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนู้นกันเนาะ อันนี้เป็นมุมบุฟเฟ่บริการตัวเองไหนดูซิ
หอมเหรอ
อะไรนะ
เส้นไม่ใช่เหรอ
เขาน่าจะใส่ช่องผิดเขาแบบเขาอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนป้าย อ่ะมีเห็ด เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยดีไซน์น้องมาแล้วหลบน้องหน่อย <laughs> น้องจะไปส่ง มีอะไรอะมีไข่ เฮ้ยมีกิมจิด้วย อันนี้อะไร มียำสาหร่าย
มีเส้นหนึบ
เฮ้ยมีเส้นมีเส้นนี่ไง
แต่ไม่มีเส้นหนึบ
มี ใช่ไม่มีเส้นหนึบมีแบบนี้ มีปลาหมึกหมึกทาโกะแบบนี้ด้วย ไก่นุ่มหมูหมักงาไข่ อันนู้นอะไรคะเต้าหู้ทอด เกี๊ยวทอดแล้วก็อันนู้นอะไรอ่ะ
ติด
ไข่ตุ๋น ติ๋มปลาหมึก ติ่มซำเหรอ ติ่มซำหมูกับติ่มซำปลาหมึกข้าวญี่ปุ่น แกงกะหรี่ มีน้ำอะไรบ้าง โอเคอะเดี๋ยวเอาน้ำ แล้วไข่ตุ๋นกับขนมจีบปลาหมึก มีอะไรบ้างหมึกกรอบ น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ โอเคอะอาจารย์มาตักก่อน ตรงนู้นมีอะไรมั่ง มีไหมตรงนู้นมีไหม ไม่มี หมดแล้ว โอเคไปอาจารย์
เนี่ย
นี่ของมาส่งแล้ว อ่ะดีไซน์ต๊อกโบกี เอาใส่ไหนลองใส่ต้มยำเลยวะต๊อกโบกีสองอัน อันนี้ปลาหมึกยัดไส้อ่ะหนูใส่ ปลาหมึกยัดไส้ใส่อย่างละอันก็ได้ อันนี้หมูไม้ไผ่
เย็นมาก
กุ้ง เฮ้ยไม่ใช้ตะเกียบหนีบเอาระวังอ่ะร้อนอ่ะ อันนี้ปลาหมึกสด ระวังนะอ่ะ ปลาหมึกสดลูก แล้วก็นี่นะสันคอแล้วก็เนื้อโคขุน อันนี้ชีส เอาไหมลองไหม
ใส่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่ทำให้ ไหนดูดิปลาหมึกหนูอะ <laughs>
โคตรเล็กอะ
หมดมากอะใช่ไหม <laughs> นี่อ่ะนั่งเลย กินอะไรมั่งเนี่ยปลาหมึกกับวุ้นเส้นเหรอ
ใช่
โอ้โหเต้าหู้ไข่เต้าหู้ไข่เต้าหู้ไข่สุกแล้วแล้วก็เส้นเหรอ
ก็เส้น
จะยืดไหมทุกคนมาดูกัน
นี่หมูชีสนะคะ
แม่กุ้งทำหมูชีส <laughs> มันไม่มีที่ต้มชีสอ่ะมันก็เลยต้อง มันไม่มีเลยนะหม้อช่องชีสแยกต่างหากเนาะก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ ชีสมันยังไม่ค่อยละลายนะพี่ไฟเนาะ ได้อยู่
โว้ มามาม อ่า โอ้โอ้โอ้
ให้พี่ไฟชิม
แข็งแล้ว
ได้ชีสไหมน่ะ <laughs> เอออร่อยไหม พ่อชิมไหมหมดหมูหมดหมูหมด
ไม่หมด
อ๋อมีอยู่นี่ไง
เหลือให้อยู่
ได้คำนึงอะเนาะ
กลัวเลี่ยน
ไม่เลี่ยนเลี่ยนไหมลูก
เรียก
อ้าว <laughs> เอ้าอย่างนั้นมันก็โดนน้ำมาสิหนูต้องไม่ให้น้ำเข้าไป
อ่าไปปลูกซะงั้น
เอามาแล้วเอาอะไรมาส่งเอ่ย
บิงซู
เออบิงซู
อาหารที่วาง
นี่ของหนู
บิงซูสองไอติมหนึ่งโอ้โห
ละเอียด
ว้าวของดีไซน์อะไรคะบิงซูสตรอเบอรี่เหรออ๋อ นี่ ของพ่อบิงซูส้ม เออน่ากินอ่ะ ของแม่เดี๋ยวของแม่จะเป็นอันนู้นนะคะทุกคนนี่บิงซูหมีเด้งเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> มาแล้ว อันเฮ้ย
นี่ของหนู
อ๋อตกใจว่าแม่สั่งเหรอ นี่
เหลือต้มปุ๊บไง
รับค่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> บิงซูหมีเด้งปังชาไทยไหนว่าปังชาไทยอะลูกเนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไง อืม <laughs> หูหัก <laughs> หูหักหูละลาย
อยากเห็นหน้า
อาชิมยังไม่เห็นชาไทยเลยเนี่ย
นี่ไงชาไทย
ขนมปังค่ะ
มีนิดนึงมีนิดนึงใช่ไหม
นี่
ขอชิมด้วย
อ่ะชิม ชิมมันได้ไหม ชิมเลยดิ
เต็มดิ
เอ้ยสงสารน้องจังเลยเดี๋ยวตัดนะเดี๋ยวตัดหูเดี๋ยวพุดดิ้ง
อ๋อมันเป็นอันนี้
<laughs> พุดดิ้งทำมาจากอะไร
พุดดิ้งนม
ตัดหูน้องนะคะทุกคน โอ้นี่เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง มีรสหวาน หวานอยู่ไม่ใช่จืด
มันมีรสนมอยู่
กัดเข้าไปครั้งแรกคือจืด แต่พอแบบได้อันนี้ปุ๊บนมมันคือพุดดิ้งนม มีหวานนิดๆเจจายบอกว่ามันขม ชาไทยไม่ขมนะลูก เวลาเรากินชาเย็นมันยังขมกว่านี้อีก อร่อย ดีไซน์กินบิงซูถ้วยที่สองแล้วนะ
ใช่
บิงซูสตรอเบอรี่ถ้วยที่สอง
กินเยอะกว่าชาบูอีกตอนนี้
ใช่ ชาบูนี่กินวุ้นเส้นไปหนึ่งถ้วยกับเต้าหู้ไข่หนึ่งหลอด <laughs> แค่นั้นใช่ไหม แล้วก็มากินบิงซูสองถ้วย <laughs> ไอติมอีกหนึ่งลูก
แล้วก็บิงซูสองถ้วย
คุ้มค่า200กว่าบาท <laughs> โอ้ ดูอะไรอีกอะคะ พอแล้วหมดเยอะแล้ววันเนี้ย <laughs> อ่ะไปหาพ่อก่อน เฮ้ยเดี๋ยว กระติกน้ำ ดีไซน์ นู่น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 บ้านเราขาดกระติกน้ำนะทุกคน คือไม่ใช่กระติกน้ำกระติกใส่น้ำแข็ง อ้าวไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กระติกใส่น้ำแข็ง อุ้ยแต่เป็นที่ใส่อย่างเงี้ย จานใส่ช้อนใส่อะไรเวลาไปแคมปิ้ง น่ารักดีเนาะ อ่ะไปตามหาพ่อก่อน อิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็มากินข้าวไกลถึงลำพูนเลยใช่ไหมคะดีไซน์ ไปกลับบ้านดีกว่า หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนกลับบ้านดีกว่า บ๊ายบาย